ซวยและงานงอกในเวอร์ชันภาษาเกาหลีมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกนะคะ ใช้ได้ทั้งสถานการณ์ค่ะทั้งรู้สึกความรู้สึกค่ะ 망했어요 망했다 망했다คำว่า 망하다 망했다 แปลว่า พังทลายสูญสิ้น มันพังแล้วแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราบอกว่าอ๋อ 망했다 แปลว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมามันพัง หรือว่าความรู้สึกเรามันพังก็ได้ สถานการณ์มันพังก็ได้ค่ะ คือตั้งใจมาแล้วผิดหวัง 망했다 큰일 났어 큰일 났어 แปลว่างานใหญ่เกิดขึ้นแล้ว หรือให้ความหมายว่างานงอกนั่นเองค่ะ เราทำของเรามาอยู่ดีๆตั้งใจอยู่ดี เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมา큰일 났어 큰일 났어 หรือคนเกาหลีชอบพูดว่า큰일 났어นะคะ 재수 없다 มันโคตรซวยเลยวะไม่มีดวงเลย 재수 없다 재수 없다 หรือเอาไว้ด่าคนก็ได้ ถ้าเราหมั่นไส้มากๆ เออ 재수 없어 แหมน่าหมั่นไส้มากเลยอยากทุบนี่ค่ะ 재수 없어 완전히 꼬였어 완전히 꼬였어 꼬였어 แปลว่ามันพันกันยุ่งเหยิงมาก มันทำให้เกิดสถานการณ์ที่มันปวดหัวมาก เราทำของเรามาอยู่ดีๆ แล้วอยู่ในสถานการณ์มันพันจนมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว มันไปในทางที่มันแบบ <gasps> 완전히 꼬였어 ยุ่งเหยิงไปหมด มีใครเคยได้ยินคำไหนบ้าง คอมเมนต์บอกเข็มหน่อย